สวัสดีครับ ช่วงนี้มันก็โควิดนะ ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหน ก็เดี๋ยววันนี้ขุนเขาจะพาทุกๆคนไปเที่ยวทริปกันนะครับ Google Earth นี่เตรียมอัดเสียงรอไว้เลย <laughs> เตรียมอัดหน้าจอไว้เลย โอเค งั้นไปกันเลย ไปดูกันเลยครับว่าผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกัน โอเค มาเริ่มกันเลย วิว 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 โอ้ บนโลกเรานี่ก็มีหลายประเทศเยอะแยะเลยนะเนี่ย ไหนดูสิ นี่ก็มีแอฟริกา แล้วก็นี่เอเชีย แล้วก็ยุโรปตรงนี้ แล้วก็อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ แล้วก็ขั้วโลกใต้ แล้วก็ข้างบนก็เป็นขั้วโลกเหนือ เล็กมากเลยเนี่ย โอเค ไปเริ่มกันเลย เราจะมาเที่ยวที่ไหนสักที่หนึ่งที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก่อน เอาเป็นว่าเอาที่ใครๆเขาก็รู้จักกันก่อนนะ อย่างเช่น นี่ United Kingdom ที่ประเทศอังกฤษ แน่นอนว่าเราต้องไปกรุงลอนดอนอยู่แล้ว กรุงลอนดอนก็จะอยู่ตรงนี้ เห็นเป็นรูปเมืองชัดเจนเลย โอ้โห ก็ป่าเขาก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห สุดยอด เมืองเยอะแยะไปหมดเลย เอ๊ะ ควรจะลงไปทางไหนนี่เนี่ย โอ้โห มันเยอะแยะเลยอะ เอาที่แบบดูใกล้ที่สุดแล้วกัน เราจะลองลงไปแถวตรงนี้ ขอลงไปตรงนี้แล้วกันนะ เออ จึ๊บ เอ้า อุโมงค์ อุโมงค์ใต้ดินเฉย อ๋อ อุโมงค์ มันเป็นอุโมงค์รถใต้ดิน เอ้า ไปไหนได้บ้างเนี่ย อ๋อ นี่ไง เออ จึ๊บ จะออกทางออกแล้ว ไปไหน เอ้า ไม่หมดอีก เอ้ย ใกล้ถึงทางออกแล้ว แสงสว่างมาแล้ว เย้ คล้ายๆบ้านเราอยู่นะ แต่แบบดูมีอะไรดูเจ๋งๆเยอะมากกว่า ดูนู่นสิ โอ้ มีรถด้วย โอเค ก็แถวนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ นั้นเราก็ต้องไปที่หอนาฬิกา ต้องพิมพ์ว่าหอนาฬิกาใช่ไหม หอนาฬิกา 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 ไป นี่ไง เอ้ย จึ๊บ โอ้ บิ๊กเบน ลองลงไปใกล้ๆแถวที่ใกล้ที่สุดสิ แถวที่ใกล้ที่สุดคือตรงนี้ แล้วก็เราก็จะเห็นหอนาฬิกาที่ตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่ อยู่ในการระหว่างการปรับปรุง อยู่ระหว่างการปรับปรุง มีซากของที่เอาไว้สำหรับก่อสร้างเยอะแยะมากมาย ไม่รู้ว่าไว้ทำอะไร และก็ผู้คนตรงนี้เยอะมากเลย โอ้โห แง่ สุดยอดจริงๆ ไปที่อื่นกันต่อ โอ้โห เอาจริงๆแล้วเมืองเขาก็สวยใช้ได้นะเนี่ย เมืองสวยมากเลย สุดยอด โอ้โห แล้วก็แม่น้ำทาเมส อ่านถูกไหมเนี่ย โอเค มา ไปเที่ยวที่อื่นบ้างดีกว่า คราวนี้เราจะลองไปเที่ยวที่ รัสเซีย รัสเซีย ไปเที่ยวรัสเซียกัน กรุงมอสโก มอสโกอยู่ตรงไหนนะ น่าจะอยู่แถวประมาณตรงนี้มั้ง มา กรุงมอสโก มอสโกหรือมอสโกไม่รู้ พิมพ์ไปมั่วๆก่อนแล้วกัน มอสโก มอสโก เออ มอสโกสิ นี่ตรงนี้ <laughs> เอาจริงๆแล้วมันก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย รัสเซียเนี่ย รัสเซียใหญ่มาก โอ้โห ดูสิ เมืองเล็กมากเลย เมืองไม่เชิงเล็กหรอก แต่ว่ามันก็ใหญ่อยู่พอสมควรนะ ใหญ่มากเลย นี่สุดยอดเลย แต่ว่ามันแบบเล็กกระจิ๋วหลิวเอง ประเทศตั้งใหญ่ พื้นที่ตั้งกว้าง มีพื้นที่ให้ใช้สอยตั้งเยอะตั้งแยะ โอ้โห ไหนลงไปดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าลงไปดู ดูสิ ไหน เออ จึ๊บ ว้าว เฮ้ย ให้ความเป็นยุโรปอยู่นะ ให้ความเป็นยุโรปอยู่นะ เอาจริงๆแล้วมันก็เป็นยุโรปนั่นแหละ เพราะว่ารัสเซียมันก็เป็นอีกครึ่งหนึ่งเป็นของเอเชีย อีกครึ่งหนึ่งเป็นของยุโรปนะ ก็มันจะมีอะไรที่เป็นสไตล์แนวนี้เยอะแยะเลย สวยเหมือนกันนะเนี่ย น่าจะเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนั่นเนี่ย โอเค อีกที่หนึ่ง ไหนลองดูที่แถวถนนดูซิว่าถนนเขาจะเป็นไงบ้าง ถนนเขาเป็นไง ว้าว เฮ้ย ให้ความเป็นโมเดิร์นนะเนี่ย โอ้โห เจ๋งดี เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ สุดยอดมากเลย แต่มันไม่ค่อยมีอะไรดูแบบเป็นที่น่า สะดุดตานะ มันดูแบบปกตินะเนี่ย มันไม่ได้ดูมีอะไรเจ๋งๆ แต่ก็รถก็เยอะแล้วเนี่ย โอ้โห เป็นเมืองหลวงนี่แหละ รถก็เยอะอย่างนี้แหละมั้ง อ่ะฮะ โอ้โห สวยงามมากเนี่ย ถ้ามองจากมุมเนี่ย มุมนี้ก็แบบ อ้าว เป็นภาพแบน อยู่ในตำแหน่ง แบน แล้วก็ อ้าว เฮ้ย หรือว่า เขาไม่มีตึกสูงๆอ่ะ อาจจะมีก็ได้แต่ตึกสูงมันไม่ค่อยจะมีมั้ง ไม่ค่อยเห็นตึกสูงในรัสเซียเลยเนี่ย หรือว่าไม่มีตึกสูงๆ ไม่น่าจะมีนะ เพราะรัสเซียเหมือนจะเป็นตึกแบบแค่2ชั้น3ชั้นไม่ค่อยจะมีตึกอะไรเยอะ ก็ งั้นๆแหละ โอเค ไม่ได้มีอะไรมาก อันนี้ฟินแลนด์ นอร์เวย์อยู่ข้างบนนี่ก็หนาวนะเนี่ย โอ้โห ไหนมีที่ไหนอีกบ้างเนี่ย เออจะ ต้องสำรวจให้ทั่ว มา นั้นเราจะลองล่องไปทาง เขตแดน อันร้อนและอุกันบ้างนะ อย่าง เบนินใช่ไหม แล้วก็โตโก ไนจีเรีย แคเมรูน ใช้ได้ใช้ได้ สุดยอดเลย จำได้ว่าแถวนี้มันจะมีภูเขาไฟใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ ภูเขาไฟจะอยู่แถวแถว ประมาณสักประมาณตรงเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณตรงนี้ อ๋อ แล้วก็แม่น้ำ ดูสิ มีแม่น้ำด้วย นี่แม่น้ำอะไรเนาะ อ๋อ สุดยอดเลย แม่น้ำนี่ก็ยาวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย จึ๊บ อิสราเอล โอ้ สวยอยู่เหมือนกันนะ มีแต่ทะเลทรายหมดเลย ไม่ค่อยจะมีอะไรเยอะเท่าไหร่ อ๋อ ตรงนี้เหมือนจะมีบ้านคนด้วยนะ ใช่ไหม เออ ใช่ใช่ มันจะมีแถวบ้านคนจะอยู่แถวนี้ ไหนลงไปสำรวจดูสิ อ้าว ไม่ได้แฮะ เป็นเขตพื้นที่ที่เขาห้ามเข้าไปว่ะ เอ้าเป็นไรเนี่ยอ๋อ เออเอ้ยโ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 อ้โห โอ้ยรวนไปหมดแล้ว มาตรงไหนลงได้บ้าง ตรงนี้ บ้านเขามีถนนให้เดินไหมเนี่ย เหมือนจะไม่ค่อยมีพื้นที่ให้เดินเลยนะหรือว่ามันน่าจะมีน่ะ นี่ไง มีรถด้วย ภาษาอะไร เหมือนภาษาอินเดียเลยนะเนี่ย โอ้ นี่มีงานเทศกาลอะไรด้วย เป็นแถวประเทศอาหรับ แถวนั้นมั้ง โอ้โห สวยงามนะ สวยงามใช้ได้ ให้ความเป็นแบบทะเลทราย ให้ความเป็นแบบ ยังไงดีนะ ก็มันสวยในแบบของมันนั่นน่ะ โอเค มาดูแอฟริกาใต้กันดีกว่า ว้าว ว้าว ไปแล้วเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยจึ๊บ โอ้ย จะตกขอบโลกอยู่แล้ว จะตกขอบ <laughs> โอ้โห นี่มีอียิปต์ด้วย อียิปต์ตรงนี้ มาดูกันซิว่าแถวข้างล่างนี้จะมีอะไรบ้าง ตรงนี้ไม่ได้มีอะไร เป็นหิน เป็นภูเขาหิน น่าจะมีบ้านคนอยู่แถวนี้บ้างสิ แถวนี้ใช่ไหม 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 แถวนี้ เป็นทุ่งหญ้าละมั้ง นี่ไง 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 บ้านคน บ้านคน เมืองอยู่ตรงนี้ ต้องลงไปดูซะหน่อยละ ไหนดูสิ ว้าว สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย ให้ความเป็นแบบ โอ้โห ชนบทมากเลย ทุกอย่างฮะ ทุ่งหญ้าบ้านเขานี้กว้างมากเลยเนี่ย โอ้โห กว้างไกลมากเลย โอ้ มีรถด้วย สุดยอดเลยเนี่ย ให้ความแบบ ให้กลิ่นอายของความร้อนด้วยนะเนี่ย โอเค มา โอ้ ลืมไปว่าตรงนี้มีแหลมกูแหลม แหลม โอ้โห แหลมกู๊ดโฮปด้วยนี่ ใช่ไหม นี่ไง กู๊ดโฮปอะ แหลมกู๊ดโฮป เป็นแหลมที่อยู่ตรงนี้ เป็นแหลม แหลมที่ขึ้นชื่อแบบ เป็นแหลมอะ แหลมนั่นแหละของแอฟริกา ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแหลมแบบ ส่วนที่งอกออกมา ที่สวยอยู่เหมือนกันนะ ให้สวยนะเนี่ย สวยสวยสวย อ้าว เดินไม่ด้วย <laughs> เดินไม่ได้ด้วยแฮะ โอ้โห โห สุดยอดเลย ตรงนี้น่าจะเป็นเนินเขาเนี่ยที่แหลมเนี่ย แหลมกู๊ดโฮป มีอะไรให้ถ่ายรูปตรงแถวนี้ได้บ้างไหม ไหนลงไปดูสิ เอ๊ะจึ๊บโอ้โห กว้างมากเลยเนี่ย มีรอยเท้าคน โอ้นู่นอะไรอ่ะ สัตว์ประหลาดเหรอไม่น่าใช่มั้ง มันคืออะไรเนี่ย น่าจะเป็น คนที่ใส่ชุด วิงสูท ที่เอาไว้สำหรับบินที่บินจากตรงนี้เมี่ยวลงมาถึงตรงนี้ แล้วเขาถ่ายติดได้มั้ง ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่ช่างมันเถอะ เดินไปข้างหน้าเฮ้ย อ้อนกหรือเปล่า มีนกด้วยเดี๋ยวแล้วเมื่อกี้หายไปไหนอะ เฮ้ยแปลกๆนะ เออจุ๊บ เดินกลับไปที่เดิมสิ นี่ยังมีอยู่นี่ เฮ้ยน่าจะเป็นนกอะคิดว่า แล้วก็คิดไปเองได้นะ แต่ทะเลเขาก็สวยมากเลยนะเนี่ยลองมองจากมุมนี้แบบโอ้โห สุดยอดเลยนะเนี่ยสุดยอดโอ้โห ฮะโอเค ก็ โอ้ มาเที่ยวแถวแอฟริกา เสร็จแล้วก็เราก็ไปที่อื่นกันต่อเถอะ มา อะจึ๊บมาเลย อ๋อประเทศไทย มาดูซิว่าประเทศไทยเขามีอะไรกันบ้าง อะจึบอะจึบอะจึบ ประเทศไทย ไหนดูซิ ต้องลงแถวสนามบินสุวรรณภูมิแถวไหนดีนะ กรุงเทพ ก็ต้องลงแถวไหนสักที่หนึ่งอะ ต้องลงที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วกัน ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้ เดี๋ยวนี่เราเข้ามาในบ้านใครเนี่ยเฮ้ย ออกก่อนออกก่อนออกก่อนเข้าบ้านคนอื่นไม่ได้โอ้โห โอ้มีถนน ก็ มันเป็นประเทศที่สวยงามจริงๆ ผมไม่เคยมาประเทศนี้เลยสุดยอดจริงๆประเทศไทย โอ้โห มีหลายเขตมากเลย กรุงเทพ ใช่ไหมแสดงว่า นี่ไงกรุงเทพอยู่ตรงนี้ มันจะอยู่แถวเนี้ยไม่รู้ว่ากรุงเทพอยู่ด้านนี้หรือด้านนี้ด้านไหนไม่รู้ ต้องเลื่อนหาดู อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ลองหาดูสิ เผื่ออาจจะเจอก็ได้ นี่ไงใกล้ๆนี่เอง นี่กรุงเทพอยู่ตรงนี้ อะจึ๊บ น่า ลงไปดูกันเลย อะจึ๊บตรงนี้แหละ โอ้โห <laughs> โอ้โห ก็รถเยอะมากเลย แต่ถ้าเป็นช่วงนี้รถก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้แหละ โอ้ อนุสาวรีย์ ไปตรงอื่นได้ไหมเนี่ย ไหนดูซิ ต้องดูแบบมุมนี้ อ้าว เป็น ภาพมุมแบนเฉยเลย ต้องเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยแล้วกัน ขอเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยนะ อ๋อ สวยใช้ได้นะเนี่ย สุดยอด เดี๋ยวแล้วนี่เขามานั่งทำอะไรกัน ใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะ <laughs> ไม่รู้ ผมไม่ใช่คนกรุงเทพ ผมไม่รู้ ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกัน ดูหนังเหรอ ทำอะไรเนี่ย มีคนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะแยะเลย แล้วก็ปูเสื่อกันด้วย แล้วเราก็ มาอยู่ตรงนี้ โอเค โอเค สวยงามมากเลยนะเนี่ย ตรงเนี้ย ใช้ได้ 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 เยี่ยมมากเลย ที่ต่อไปเลยดีกว่า คราวนี้เราจะลองไปเที่ยวที่ไกลๆบ้างในประเทศไทยนะ อะจึ๊บ ว้าว มา ทำไมผมก็เคยสงสัยนะว่าทำไมบนโลกเราเวลาเรามองจากตรงนี้ ไม่ค่อยเห็นเมืองเลย ไม่ค่อยเห็นเมืองแบบ อ่ะ นี่ยังเห็นชัดอยู่ว่าตอนนี้ยังมีเมืองเยอะ แต่ทำไมเราไม่ค่อยเห็นเป็นเมืองแบบ มีไฟแสงสลัวสลัวมีแบบให้ดูว่าเป็นบ้านเมือง แล้วพอดูทั้งโลกนี้แบบโอ้โหเขียวขจีหมดเลย ดูแบบ ก็ดีนะ ดูเขียวหมดเลย เขียวหมดเลยไม่เห็นเหมือนมีบ้านเมืองอะไรเลย แต่ก็นะ เพราะบ้านเมืองเรามันเล็กอะ แบบเมืองมีตึกเล็กๆอะไรเงี้ยมันเล็กไง <laughs> โลกเรามันใหญ่อะ มันเลยแบบโอ้โห ก็สุดยอดเลย ไหนมาดูที่เชียงใหม่กันบ้าง เชียงใหม่มีอะไรให้น่าดูบ้างเอ่ย ลองไปดูวัดพระธาตุดอยสุเทพสิ <laughs> ตรงไหนนะวัดพระธาตุดอยสุเทพ เฮ้ยจะต้องมองในแนวนี้ เราจะได้ เห็นถึงความเป็นเชียงใหม่ที่มีแต่ภูเขา นี่ไง ใช่ไหม ไม่ใช่ เอ๊ะ มันต้องอยู่แถวไหนสักที่หนึ่งน่า ที่ไหนสักที่หนึ่ง ผมต้องลงไปดูตรงแถวที่จะเป็นทางแยก อ่ะ ตรงนี้ละกันที่เป็นทางแยก ไปเลย จึ๊บ ทางแยกนี้ ว้าว นั่นไง วัดพระธาตุใช่ไหม นี่ไง แล้วก็วัดดอยคำอยู่ไหนนะ ต้องออกจากตรงนี้ก่อน จึ๊บ ดอยสุเทพ ไหนดูซิ อยู่ตรงไหน ทำไมผมไม่เห็นเลยเนี่ย มันจุดชมวิว จุดชมวิวเสร็จแล้วก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปอีกก็จะเป็น อันนี้เป็น ดอยปุย นี่ไง วัดพระธาตุดอยสุเทพใช่ไหม จุดชมวิวของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ทำไมหาไม่เจอเนี่ย นี่ไง เจอละ วัดพระธาตุดอยสุเทพ ขึ้นไปกันเลย ถ้าอยู่ตรงนี้น่าจะเห็นวิวของเชียงใหม่ได้ชัดเจนนะเนี่ย ไอ้จุ๊บ อ้อ สวยงาม แต่ว่าเรายังไม่เห็นวิวของเชียงใหม่ เราต้อง อยู่แถวนี่ไง จุดชมวิว ลงไปตรงนี้เลยด้วยกัน อะจึ๊บ น่ะ นี่ไง เห็นวิวหมดเลย โอ้โห สวยงามใช้ได้ มา ออกจากเชียงใหม่กันเถอะ แล้วก็เราจะไปดูแถวไหนดีเนาะ ประเทศเพื่อนบ้านเราดีกว่า เอาเป็น เดี๋ยวนะ นี่อะไรเนี่ย ทา น่าจะเป็นเกาะท่องเที่ยวละมั้ง แถวนี้น่ะ ลองไปดูดูสิ ลงไม่ได้เหรอ ต้องลงได้หน้า ไหนดูสิ ลงได้ไหม ไม่ได้เหรอ เอาจริงดิ มันไปไม่ได้จริงดิ มันเป็นหมู่เกาะอะไรอ่ะ ใครรู้คอมเมนต์นะ <laughs> ผมก็อยากรู้เหมือนกัน เล็กจัง อันดามัน ทะเลอันดามัน แล้วก็ มีตรงไหนอีกบ้างนะ ภูเก็ต ภูเก็ตนี่ไง โอ้ มีสะพานให้ข้ามไปภูเก็ตด้วย นี่คือภูเก็ตทั้งหมดเลย ภูเก็ตทั้งหมดเลยเหรอเนี่ย เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย เพิ่งเคยเห็นนี่ก็สวยงามมากเลยภูเก็ต นี่ไงสะพานข้าม น่าจะเป็นสะพานที่สำคัญอยู่เหมือนกันนะ ลองไปดูสิ ไม่เคยไปเลย นี่ไง นู่นทะเล นี่สะพานให้ข้ามไป สุดยอด โอ้โห มา ไปดูหมู่เกาะที่ใกล้ๆแถวนี้ดีกว่า มีตรงไหนบ้างนะ นี่อะไรเนี่ย จุดสีดำๆไม่รู้ว่านี่คืออะไร และนี่ก็ยังเป็นปริศนาที่น่าสงสัยสำหรับผมอยู่ เกาะนี้เกาะอะไรเนี่ย น่ารักจัง โอเค โอ้ มีสิ่งหนึ่งที่อยากดูก็คือประเทศญี่ปุ่น อยากรู้เหมือนกันว่าที่ญี่ปุ่นเขามีอะไรบ้าง ไปดูกัน เอ้ย เดี๋ยว ต้องลงที่เมืองหลวงสิ ไปเลย อยู่แถวนี้ใช่ไหม ไว้ เดี๋ยว เราจะเข้าไปบนภูเขาไม่ได้ เราต้องเข้าไปที่ย่านที่เจริญเจริญหน่อย อย่างโตเกียว แล้วเราก็ต้องไปที่โตเกียวทาวเวอร์ มา โตเกียวทาวเวอร์ เดี๋ยวนะ ทำไมมันมีหลายที่จัง หรือว่าพิมพ์ผิด โตเกียวทาวเวอร์ งั้นลองไล่ๆหาไปดูแล้วกันว่ามันมีที่ไหน มันอยู่ตรงไหน นี่ไง โตเกียวทาวเวอร์ ใช่ไหม ตรงนี้แหละ เออ น่าจะใช่ โตเกียวทาวเวอร์ โตเกียวทาวเวอร์ คิดว่าน่าจะใช่แล้วนะ ต้องดูจากมุมนี้แล้วกันนะ มุมนี้น่าจะสวยถ้าดูจากบนตึกนี้ ถ้าดูจากตรงนี้ก็ <gasps> โอ้ my god สวยงามอยู่นะ สวยงาม สวยงาม เหมือนหอไอเฟลของประเทศเขาเลย ว้าว ประเทศเขานี่น่าเที่ยวมากเลยนะ ญี่ปุ่นเนี่ย มา เงียบดูสิว่ามีอะไรอ๋อน่าสนใจเนี่ยอะไรวงกลม ขอลองเข้าไปดูแป๊บหนึ่ง ลองเข้าไปดูสิเฮ้ยเข้าไปได้ด้วย มันคืออะไรอ่ะ มันคือ อ๋อ สนามกีฬา อ๋องี้นี่เอง สวยงามวะเนี่ย บ้านเขานี่สุดยอดจัง โอ้เฮ้ยสนามเยอะจัง ทำไมตรงนี้สนามเยอะมากเลย น่าจะเป็นสโมสรกว้างใหญ่ขนาดใหญ่มั้ง ของ ที่นี่ โตเกียว ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โหนี่ไง มันใหญ่อยู่นะ โอเคครับผมก็ เอาคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันมาจบที่ประเทศญี่ปุ่นก่อนแล้วกันนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด share กด subscribe นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย